สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับคลิปนี้เราก็ยังอยู่ในอีเวนต์ อี เอส แอล StarCraft 2 Master สองพันยี่สิบสาม Winter เช่นเดิมนะฮะคราวนี้อยู่ในภูมิภาคอเมริกานะฮะอ่ะวันนี้เราอยู่กับคุณ Special นะฮะเป็น Terran สีน้ำเงินที่ฝั่งขวาล่างนะฮะสู้กับคุณเอริกนะครับผมเป็น Zerg สีแดงที่ฝั่งซ้ายบนนะฮะซึ่งอยู่ในแผนที่ที่มีชื่อว่า Site Delta นะครับผมโอ้โหเป็น map ที่กว่าจะได้เห็นนะฮะนานๆจะได้เห็นสักทีหนึ่งนะฮะอืมว่าก่อนหน้านี้นี่คือแบบเจอ map ซ้ำกันบ่อยมากนะฮะอ่ะคุณ Special นี่ก็เป็นผู้เล่นที่มีชื่อเสียงเรียงนามมาตั้งทุยมานานแล้วนะฮะโอ้ยแบบลิ้นพันกันตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะขออภัยนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะฮะใครที่เพิ่งติดตามผมนี่ก็บอกได้เลยครับว่าคุณจะเจอผมแบบมีอาการลิ้นพันกันทุกคลิปแน่นอนนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับอ่ะฝั่งสีแดงนะครับเปิด hatch แล้วก็เปิด pool ต่อเลยนะฮะอืมปกติฝั่ง Zerg เนี่ยจะต้องไม่ใช่จะต้องสิอ่าส่วนใหญ่นะฝั่ง Zerg จะเล่นอ่า hatch แก๊สแล้วก็ pool นะฮะแต่ว่าคราวนี้เล่น hatch แล้วก็ pool เลยนะครับอาจจะเล่น Zergling rush ก็ได้นะฮะอาจจะนะครับแต่คิดว่าไม่น่าจะใช่นะเพราะถ้าเขาเล่น rush จริงเนี่ยเขาน่าจะลง spawning pool ก่อนนะฮะแล้วค่อยลง hatchery นะฮะส่วนตรงนี้ extractor ก็มากำลังมานะฮะฝั่งสีน้ำเงินว่าไงครับสร้าง barrack เสร็จปั๊บเปิดเป็น Reaper นะฮะอัปเกรด Command Center ให้กลายเป็น Orbital Command นะฮะแล้วก็ลง base สองต่อเลยนะครับอย่างรวดเร็วนะฮะเน้น Economic นะฮะฝั่งสีน้ำเงินนะครับคุณ Special นะฮะส่วนคุณเอริกฝั่งสีแดงตอนนี้ base สองก็มาแล้วนะครับ Spawning Pool เสร็จเรียบร้อยนะฮะกดสร้าง queen มาพร้อมกันเลยนะครับสองตัวแก๊สเสร็จปั๊บเก็บเก็บแก๊สสองตัวโอเคอืมฝั่งสีน้ำเงินส่ง เอส ซี วี มา scout นะฮะแล้วก็มาอ่า patrol อยู่ตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะอ่าแล้วก็ยังไงครับคุณจะไม่เข้าไปใน base หลักเลยเหรออ๋อไม่นะครับดึง เอส ซี วี มาอ๋อหน้าที่ scout ที่เหลือนี่ปล่อยให้เป็นของ Reaper นะครับแล้วก็เข้ามาตรงนี้โยนระเบิดน็อกดาวน์ทิ้งนะครับจะได้สักตัวไหมฮะอืมยังนะฮะยัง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 รอดอยู่นะครับตรงนี้ Reaper ต้องถอยออกมานะฮะไปไหนเอ่ยกระโดดขึ้นมาบนนี้ใช่ไหมอ่านี่เป็นจุด mark นะฮะสำหรับการกระโดดขึ้นลงหน้าผาของ Reaper นะฮะอืมแล้วยังไงครับโดดขึ้นมาตรงนี้โดน queen ไล่ออกไปก่อนนะฮะโอเคเข้ายากแล้วนะจังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินโอเคต้องถอยแล้วครับฝั่งสีแดง micro queen มาป้องกันได้ดีมากเลยนะฮะ สำหรับใครที่เล่นเป็น Zerg แล้วเจอ Reaper มาป่วนอย่างเงี้ยต้องระวังนะครับเพราะว่ามันมี skill โยนระเบิดนะครับ damage เข้านิดเดียวนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะโดนแค่ห้าด้าทุยโดนแค่ห้า damage นะฮะแต่ประเด็นคือ สิ่งสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ตัว damage ครับมันอยู่ที่การ knock down นะก็คือการกระเด็นนะฮะของ unit ที่โดนระเบิดนะครับแล้วตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็ แวะออกไป regen เลือดแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็กลับเข้ามาใหม่นะครับ อืม ยังไงครับอ่าฆ่าคนงานไม่ได้อย่างน้อยป่วนระบบเศรษฐกิจไปได้สักหน่อยก็ยังดีนะฮะ โอเค แต่จังหวะนี้เข้ามาแล้วอืมต้องออกก่อนนะฮะ ฝั่งสีแดงโอ้โหมี Queen มาเสริมทัพอีกตัวหนึ่งด้วยนะฮะ ตรงนี้โดดลงไปไม่ได้นะครับฝั่งสีน้ำเงิน โดดลงได้แค่จุดนี้นะฮะตรงนี้ยังไงโดนไล่มาแล้วฝั่งสีแดงตอนนี้ขึ้น Roach Warren แล้วนะครับส่ง Hellion มาป่วนก่อนนะครับสองคัน แล้วยังไงแล้วคุณคุณจะดึงเอาโดรนออกไปทำไมครับผมโอ้เรียบร้อยฮะตายไปสามนะฮะ ไม่นะครับแล้วก็มาอือไหลมาอีกตรงนี้นะฮะอีกฝูงหนึ่งโอเคตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินเข้ามาแล้วก็ต้องถอยก่อนนะ โอ้โห สรุปโดรนตายไปห้าตัวโอเคอันนี้น่าจะเป็นตัวที่หกแล้วนะฮะ เข้าทันอยู่นะครับอืมถ้าไม่ทันนี่ก็ <laughs> โดนย่างสดไปนะฮะ ฝั่งสีแดงเปิดเป็นอัปเกรดบวกหนึ่งของ Missile Attack นะฮะโจมตีระยะไกลนะครับส่วนฝั่งสีน้ำเงินว่าไงตรงนี้สร้าง Command Center เพิ่มสร้างเสร็จแล้วน่าจะเอามาลงจุดนี้นะฮะเป็น base ที่สามนะครับผม อ่า ตรงนี้ว่าไง Factory เปิดเป็นโอ้มี barrack สามที่แล้วนะฮะ ใครยิงอะไรเนี่ย อ๋อ Overseer นะฮะ ฝั่งสีแดงส่งมา scout นะแต่ว่า Overseer เนี่ยถ้าไม่ได้อัปเกรดเพิ่มความเร็วนี่มันจะดูช้ามากนะ ในความรู้สึกของผู้เล่นนะฮะแล้วตรงนี้เอาไวกิ้งมาแล้วนะฮะเออเดี๋ยวนะไวกิ้ง เอาแล้วอ๋อ starport อยู่นี่ฮะขออภัยนะ <laughs> ไม่ได้ดูนะ ส่งมายิง Overlord Overlord เอาให้ตายไหมครับ ตายไหมครับอีกทีเดียวบึ้มเรียบร้อยนะฮะโดน Queen ยิงไปแต่ว่าไวกิ้งนี่มันอึดอยู่นะฮะเวลาเจอ Queen อ่า ส่วนฝั่งสีแดงตอนนี้ลง base สามต่อเลยนะฮะ ฝั่งสีแดงไหนสีแดง scout มาเจอแค่นี้นะฮะโอ้โหแต่อย่างน้อยก็เจอ starport นะฮะ จังหวะที่ Overseer เข้ามาเมื่อกี้นะ แต่ตรงนี้มีเอา Overlord มาปล่อย creep แล้วก็เอา Queen มาโอ้โหขยาย creep ต่อเลยนะ เล่นเกมเชิงรุกนะฮะฝั่งสีแดงคุณเอริกนะฮะ ตรงนี้ว่าไง Roach ค่อยๆคืบคลานมานะฮะ มีอัปเกรด speed Roach หรือยัง อ๋อมีแล้วนะโอเคได้อยู่นะครับแล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงโอ้ขึ้น infesta- <coughs> ขึ้น infestation pit เลยนะครับมีการวาง spore crawler ด้วยนะฮะ เห็นแล้วนะครับว่าฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยเขาเล่น unit ภาคอากาศนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็มีแค่ Medivac สองลำนะว่าแต่ไวกิ้งลำเมื่อกี้มันหายไปไหน แล้วตรงนี้อะไร Engineering Bay Double Double Engineering Bay เหรอฮะอืมแสดงว่าจะเล่นสาย barrack นะฮะ เต็มตัวนะครับตอนนี้โล Marine กำลังมานะฮะ ว่า Marine นี่ใช้ Stim Pack โอเค Stim Pack มาแล้วนะครับ เอาเคลื่อนทัพเลยนะฮะจังหวะนี้ โอเค แล้วฝั่งสีแดงเขามีอะไรกันบ้างเนี่ย โอ้ Infestor กำลังจะมานะฮะสองตัว แล้วก็มีการกด Roach มาด้วยนะฮะ มี Ravager ด้วยนะฮะ หน่วยบุกทะลวง แล้วก็หน่วยทำ zone control นะฮะ crowd control ประมาณนั้นนะครับ โอ้โห ฝั่งสีน้ำเงินเข้ามาเจอ creep นะครับ กดสแกนเลยนะฮะ แต่ว่ามันเหลือ creep tumor อยู่อีกจุดหนึ่งนะ ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ยังไงครับ โอ้โห โดน Fungal Growth เข้าไป ต้องถอยก่อนนะครับ อืมี Corrosive Bile ด้วยฮะ ส่วนคนที่รับขึ้นยานไม่ได้ก็ซวยไปนะฮะ เรียบร้อย โอ้โห ฝั่งสีน้ำเงิน โอเค โล่มาแล้วฮะ จังหวะนี้ปล่อยลงมาเพื่อที่จะทำการ heal นะฮะ อ่า Marine ที่อยู่บนยานเนี่ยมัน heal ไม่ได้นะ โอ้โห ตรงนี้เขาทำ map สวยดีนะ มีแบบความตื้นลึกหนาบาง มีเนิน มี slope อะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะ อืม บริเวณที่เป็นน้ำตรงนี้นะฮะ แต่ว่าพื้นที่ พื้นที่ที่ทำการเล่นเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ทำกันนะฮะ อืม ก็จะเป็นพื้นเรียบๆอย่างนี้นะฮะ อืม แล้วก็เป็นเนินขึ้นมาแค่นี้ก็จบนะฮะ อืม โอเค ฝั่งสีน้ำเงินย้ายออกก่อนนะฮะ จังหวะนี้ฝั่งสีแดง โอ้โห speed Zergling เพิ่งจะมานะฮะ ก็ไม่น่าแปลกใจนะครับ เขาไม่ได้เล่น Zergling อยู่แล้วนะฮะ อืม อืม หลังจากที่ผมเคยทำนายไว้นะครับในช่วงต้นเกมว่าเขาจะเล่น Zergling Rush แต่เขาก็ไม่เล่นนะ โอเค ฝั่งสีแดงลง base สี่นะครับ เอา base สามสีน้ำเงินมาแล้วนะมี Siege Tank มากันบ้านด้วยนะครับสองคันนะจุดนี้มีวาง supply ทำไมคุณมาวาง supply ตรงนี้ คุณจะ wall อย่างนี้นะฮะ ไม่รู้นะครับ รู้แต่ว่าตอนนี้ Medivac เข้าแล้วเอาเข้าไม่ได้นะครับ โอ้โห แล้วตรงนี้ก็มี Roach กับ Ravager คุมอยู่นะฮะไงครับ ปล่อยลงมาตายทันทีนะ โอ้โห ไม่ได้นะครับสีน้ำเงินรับขึ้นยานอืมรับทันอยู่โอ้โหสรุปตายไปสามนะฮะ เท่าที่เห็นด้วยสายตานะครับผม โอเค Melee Attack level หนึ่งมาแล้วนะครับ ของฝั่งสีแดงนะฮะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินว่าไงบวกหนึ่งอ่า Infantry นะฮะ อาวุธทหารราบนะครับ Metabolic Boost ของสีแดงก็ตามมานะฮะ ส่วนตรงนี้อื้อหือเกราะทหารราบเลเวลหนึ่งนะกำลังมานะครับ ตรงนี้มาบุกมาเจอกันจุดตรงนี้ โอ้ มี Siege Tank ด้วยนะ คราวนี้ฝั่งสีแดงต้องถอยก่อนนะ กดสแกนดูเลยครับ อือหือเพราะว่าฝั่งสีแดงนี่เอาเงินไปลงกับ tech เยอะมากนะฮะ แต่มี base อยู่แค่สี่ base นะกองทัพใหญ่ในส่วน อือมันก็มาอยู่ตรงนี้นะฮะ base นี้มีโอกาสแตกมากเลยนะฮะ แต่ดูจากกำลังการรบแล้วผมว่าฝั่งสีแดงน่าจะยันทัพได้อยู่นะ คิดว่านะครับ ตรงนี้เข้ามาอย่างนี้แล้วยังไงครับ ต้องใช้ Corrosive Bile นะฮะ ยิงอัดใส่ Siege Tank ไม่แตกนะครับผม โอ้โห อืมโอเค แตกหนึ่งนะฮะ แตกสองเรียบร้อยครับผม อืมอาจจะต้องใช้ Corrosive Bile เยอะกว่านี้นะฮะอืมโอ้โหแล้วจังหวะที่ Siege Tank ไม่แตกเมื่อกี้นี่ฝั่งสีแดงนี่ก็ถือว่าเกือบจะแย่นะฮะ โอเค เกมพลิกกลับมาชนะได้นะครับ จุดนี้เรียบร้อยครับผม แล้วฝั่งสีน้ำเงินว่าไง Marine Marauder อ่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะฮะ Marauder เป็นตัวเลือกที่ควรจะมีตั้งนานแล้วนะฮะเออ เพราะอย่างที่เห็นนะครับ ฝั่งสีแดงเนี่ยเขาเล่น Roach กับ Ravager นะ ซึ่งเป็น unit ที่เอาไว้เคาน์เตอร์อ่า Marine ได้ดีอยู่แล้วนะฮะ อ่า เพราะฉะนั้น Marauder Marauder <coughs> ก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเคาน์เตอร์ตัว Roach โดยเฉพาะแต่ตอนนี้ฝั่งสีแดงเขามี Lurker เรียบร้อยครับ มุดดิน แหกหมดนะครับ โอ้โห โดนจิ้มนะฮะ จังหวะนี้เรียบร้อยครับผม อื้อหือ โอ้โห Lurker ตายไปสองตัวเหลืออยู่หนึ่งนะฮะ โอ้โห เข้ามาอย่างเดือดเลยนะครับ ฝั่งสีน้ำเงิน แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องถอยออกก่อนนะฮะจังหวะนี้ ยังไงมี Lurker กำลังมาอีกตัวหนึ่งนะฮะ โอ้โห เลือดเหลือสิบนะครับ Lurker คูคูณนะ โอเค แต่พอสร้างเสร็จปั๊บเลือดก็เต็มนะฮะ สองร้อย มี Lurker อย่างนี้ก็ต้องมี Hydra นะฮะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว Hydra เนี่ยดูทรงแล้วฝั่งสีแดงน่าจะสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเอา อ่า เอาไปวิวัฒนาการให้กลายเป็น Lurker นะครับ แล้วตอนนี้ฝั่งสีแดงก็เข้ามาแล้วครับ ส่ง Siege Tank เข้าไปรุมแทะ เอ้ยไม่ใช่ส่ง Zergling เข้าไป Siege ส่ง Zergling เข้าไปรุมแทะ Siege Tank เออ โอ้ อะไรของผมวะเนี่ย โอเค Armory สร้างมาปุ๊บพังปั๊บเลยฮะ เอส ซี วี ตายไปสามนะครับ น่าจะตายเยอะกว่านี้นะฮะ อืมโดนสอง อ๋อ ฝั่งสีน้ำเงิน แอบมาปล่อยทหารตรงนี้ด้วยนะฮะ แล้วไงสีน้ำเงินคือกระจุกนี้นี่คงไม่กลับไปกันบ้านใช่ไหม โอเค เรามาดูตรงนี้อยู่นะครับ โอ้โห ฝั่งสีน้ำเงินกันบ้านได้อยู่นะ แล้วตรงนี้ Infestor แตกนะครับ อือหือ สีน้ำเงินไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดลอย อ้าว โอเค ปล่อยไปหนึ่งตัวนะ จริงๆ น่าจะวิ่งตามนะ โอ้โห แล้วตรงนี้มีพงหญ้าด้วยนะฮะ เอาไว้ปิด vision นะครับ โอเค เจอแล้วครับ แตกแน่นอนฮะ จังหวะนี้ บึ้มไม่รอดนะครับ อือหือ อ่ะ ส่วนตรงนี้นะฮะ ว่าไง อือหือ Medivac โดนกระชากมาให้ Hydra ยิงแตกยกลำนะฮะ เรียบร้อย ส่วนลำนี้ก็รอดไปได้นะครับ ฝั่งสีน้ำเงินก็บุกเข้ามาอีกแล้วนะฮะ ณ จังหวะนี้ เนี่ยครับ โอ้ มีอัปเกรดบวกสอง Melee Attack ด้วยนะฮะ อ๋อ บวกสองเกราะภาคพื้นดินด้วยนะครับ ของฝั่งสีแดงแล้วตรงนี้ อื้อหือ skill การ kite นะฮะ สุดยอดมากเลยครับ การ kiting นะฮะ บางที่อาจจะเรียกว่า dancing นะฮะ จังหวะเมื่อกี้ อืม เรียบร้อยครับ ผมว่า ทัพนี้นี่แตกแน่นอนฮะ โอ้โห ไม่รอดนะครับ โอ้โห Medivac กี่ลำเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกลำเลยนะ โอ้โห เยอะมาก ตรงนี้มี Liberator มากลาง เรียบร้อย ยังไง Hydra จะเข้าไหมอืม โอเค กลางตรงนี้นะครับ ส่งโดรนเข้ามาเก็บโดนยิงนะจังหวะนี้ เรียบร้อย อื้อหือ ตายไปหกนะครับ สรุปทั้งหมดแล้วก็น่าจะเยอะกว่านี้ด้วยนะครับ ดึงหนีทันไหมครับ บึ้มไปหนึ่งนะฮะ เรียบร้อย อืม Hydra ออกมา โดนยิงไปนัดหนึ่งแต่ไม่ตายนะครับ เลือดเหลืออยู่สิบหกนะครับ แล้วก็อ้าว ฝั่งสีแดง จี จี ไปแล้วนะฮะ โอ้โห เพราะสีน้ำเงินเข้ามาบุกอีกแล้วนะฮะ โอ้โห Siege Tank Marine Marauder Medivac นะครับ กองทัพ สาม เอ็ม support ด้วย Siege Tank นี่คือรู้เรื่องนะฮะ โอเคครับ คุณเอริกก็ จี จี นะฮะ ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณสเปเชียลนะครับ ในเกมที่หนึ่งนะฮะ โอเคครับ ไปที่เกมต่อไปกันได้เลยนะ ตาที่สองนะฮะ อยู่ใน map Golden Aura นะครับ คุณเอริก spawn อยู่ที่ฝั่งขวาล่างนะฮะ ส่วนคุณ Special อยู่ที่ฝั่งซ้ายบนนะฮะ และแล้วในที่สุดผมก็ได้กลับมา cast ใน map นี้สักทีนะฮะ หลังจากที่ห่างหายไปนาน <laughs> เออ ตรงนี้ก็จะมีแร่ทองนะครับใครอยากได้ทรัพยากรแร่เยอะๆนะฮะ ก็มาขยายฐานตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเก็บแร่ได้เที่ยวละแปดนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นแร่สีฟ้าเนี่ยจะได้เที่ยวละห้านะ แล้วก็รู้สึกว่าใน map นี้จะมีแร่ทองแค่จุดเดียวนะ โอเค ใช่จริงๆด้วยนะฮะ อ่ะ คุณสเปเชียลก็ได้ไปก่อนหนึ่งแต้มนะฮะ จากเกมที่แล้วนะครับ คราวนี้ก็มาดูกันนะฮะ คุณเอริกจะตีเสมอขึ้นมาได้ไหม แต่ว่าตอนนี้คุณเอริกทำโอ้โห over worker นะฮะ เป็น tactic พิเศษของฝั่ง Zerg นะฮะ ที่ อ่า อะไรนะ เอาโดรนเนี่ยแปลงร่างเป็นสิ่งก่อสร้าง แล้วก็สร้างโดรนขึ้นมาอีกตัว แล้วก็กด cancel สิ่งก่อสร้างนั้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะได้ อ่าจำนวน unit ที่เยอะเกิน supply นะใช้ได้เฉพาะฝั่ง Zerg นะครับ Terran กับ Protoss นี่ทำไม่ได้นะ อ่ะ ตรงนี้ลง spawning pool ก่อนเลยเลยครับ ไม่ลง hatchery นะอืมอย่าบอกนะว่าเขาจะเล่น Zergling rush ในตานี้ โอเค pool เสร็จแล้วยังไงครับ Roach Warren โอ้โห ลง pool เสร็จลง Roach ต่อเลยฮะ เล่น Roach rush หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ อ่า แต่ว่าตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินเปิดด้วย Reaper นะครับ โอเค มีการขยาย base สองแล้วนะฮะ ตามปกตินะครับ ฝั่ง Zerg เนี่ย อย่างที่หลายๆคนรู้กันนะฮะ Zerg เนี่ยถ้าหากว่าเล่นสู้กับ Terran กับ Protoss เนี่ยจะจำเป็นที่จะต้องมี base เยอะกว่านะฮะ อ่า อย่างตรงนี้นี่ฝั่งสีน้ำเงินนี่ Command Center base สองกำลังมานะฮะ อีกสักพักถ้าจะเอาให้แบบชนะง่ายๆเลยนะต้องลง base เยอะกว่าฝั่งตรงข้ามอย่างน้อยหนึ่ง base นะครับ เพราะฉะนั้นในเร็วๆนี้ฝั่งสีแดงก็ต้องลง base สามนะฮะ เว้นแต่เว้นแต่นะฮะเขาจะเล่นเกมเร็วนะฮะแต่ว่าเกมเร็วเนี่ยก็ต้องอาศัยทรัพยากรค่อนข้างเยอะนะ โอ้โห กด Roach มาแล้วสองตัวนะ เอาสามตัวเลยนะจังหวะนี้ อืมโอเค ฝั่งสีน้ำเงิน scout เข้ามาเจออะไรบ้างฮะไหนขอดูซิ เจอหมดเลยนะฮะ Roach Warren Spawning Pool นะฮะ เจอ base สองด้วยนะครับ อ่าแล้วตรงนี้ยังไงเอ่ย ฝั่งสีน้ำเงิน ลงบังเกอร์นะฮะ อืม เหมือนไป scout แล้วรู้ว่าตัวเองกำลังจะโดน rush นะครับ ต้องเร่งสร้างแนวป้องกันก่อนนะฮะ ตรงนี้อะไรครับเนี่ย Factory นะฮะ Factory นะฮะ ถ้าออกเสียงแบบตามเขาเรียกว่าอะไรนะ ตามการออกเสียงของภาษาอังกฤษเป๊ะๆนะฮะจะออกเสียงว่า Factory นะฮะ แต่คนไทยจะอ่านแบบตรงตัวอักษรไง Factory นะฮะอันนี้ก็แล้วแต่คนถนัดนะฮะ แต่ว่าที่ถูกก็คือ Factory นะ นั่นแหละครับ เอามาแล้วนะฮะ Roach ตัวแรก ยังไงครับ โดนระเบิดน็อกดาวน์เอาไม่โดนนะฮะ โอเค ตัวที่สองก็ตามมาติดๆนะครับ ตรงนี้มี Overlord คอยเปิดแบบ โอ้ มาประจำจุดหน้าตรงนี้เลยนะ ไม่ได้ไม่ได้มีแค่ Roach แล้วนะฮะ Ravager ก็ตามมาด้วยนะฮะ เข้ายากแล้วนะ ไอ้ฝั่งสีน้ำเงินนี่น่าจะออกจากบ้านยากอยู่นะฮะแต่ว่าตรงนี้ว่าไง โอเคกำลังแปลงร่างเป็น Ravager อยู่นะฮะ วิธีการสร้าง Ravager ที่ถูกต้องนะครับเอา Roach ตัวที่ อ่าเลือดน้อยที่สุดนะฮะ เพราะว่าเวลามันสร้างเสร็จปุ๊บนี่เลือดมันจะเต็มนะเต็มเท่าไหร่วะ ร้อยยี่สิบเนี่ยนั่นแหละตรงนี้เอา Cyclone โอ้โห unit ที่ popular มากเลยนะในการเล่นเกมป้องกันนะของฝั่ง Terran เอาบึ้มไปแล้วนะฮะ โดนตัวเองด้วยนะฮะฝั่งสีน้ำเงินเอาเรียบร้อย Ravager แตกนะเนี่ย เอา เอส ซี วี มาจิ้มแล้วยังไงครับโอ้โห Reaper ฆ่า Ravager ได้ โอ้เป็นภาพที่เราจะไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะฮะ ภาพนี้ <coughs> ที่ฝั่งสีแดง ลงแก๊สเพิ่มเติมนะครับอ่าส่ง Roach ไป rush ไม่สำเร็จนะครับต้องเปลี่ยนแผนแล้วนะฮะตรงนี้ขึ้นอ่าอะไรนะขึ้น lair แล้วนะฮะ Hatchery ตรงนี้ก็ยังอยู่ยังไม่ลง base สามนะครับยังไงโดน knock down กลับเข้า creep อย่างรวดเร็วนะฮะ แล้วก็กลับมาประจำจุดเดิมนะครับฝั่งสีน้ำเงินเล่นยังไงเอ่ย มี barrack บินมาตรงนี้แล้วจะบินไปไหนครับ อ๋อบินมาเปิด map ให้ Cyclone นะครับ Cyclone มันจะได้มองเห็น Overlord ได้นะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นอีก layer หนึ่งของอ่าตัวแผนที่นะก็คือเป็นหน้าผา เล็กๆนะฮะ unit ที่อยู่ layer นี้เนี่ยจะมองไม่เห็นอ่า unit ที่อยู่บน layer ที่สูงกว่านะ จำเป็นที่จะต้องมีตัวเปิด map นะครับอย่างเช่น unit ภาคอากาศหรือว่าสิ่งก่อสร้างที่ลอยได้อย่างของ Terran นี้นะฮะ โอเคแล้วตรงนี้ Reaper เอามาแล้วนะฮะ มาณจุดนี้นะครับ Cyclone Cyclone ค่อยๆกระดึบมานะครับเอามายิง Overlord ด้วยฮะ ตรงนี้มี Roach ด้วย โยนระเบิดน็อกดาวน์เข้าไปหาตัวเองใกล้กว่าเดิมอีกนะฮะจังหวะนี้โอ้โห Roach มาสามตัว Reaper อุ้ยไม่รอดแล้วนะฮะดึงหนียังไงครับอืมฝั่งสีแดงคุณเอริกนี่ก็ส่งมาดักหน้าดักหลังอือโอ้โหยังไงครับโอ้เจอแซนด์วิชนะฮะ Reaper ไม่รอดนะครับเรียบร้อยครับโอ้โหแล้วศพไหลตกลงไปหน้าผาเออน่าจะลงน้ำด้วยนะฮะเนี่ย <laughs> อ่าตรงนี้ไซโคลนมาแล้วครับไซโคลนโอ้โหเดี่ยวกับ Queen นะฮะ ไม่ไม่ไหวแล้วครับจังหวะนี้มี Roach มาอีกสี่ตัวนะฮะแล้วฝั่งสีแดงโอ้โหกำลังจะขึ้นทัพอากาศนะเนี่ยขึ้น spire แล้วนะฮะ อ่ามีการอัปเกรดบวกหนึ่งอ่าให้กับ missile attack ด้วยนะครับของฝั่งสีแดงนะฮะอืมโอ้ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเวลากดอัปเกรดแล้วหนวดมันดุกดิกดุกดิกด้วยนะฮะ ของ Evolution Chamber นะฮะ อืม โอเค ฝั่งสีน้ำเงินนะครับตอนนี้กำลังปิดบ้านนะฮะ หรือที่ศัพท์ ผู้เล่นส่วนใหญ่เขาจะใช้คำว่า wall นะฮะก็คือสร้างกำแพงกันบ้าน สร้างกำแพงปิดบ้านนะ โดยการใช้ supply depot นะครับซึ่งข้อดีเนี่ยมัน สามารถยุบลงไปหรือว่าโผล่ขึ้นมาก็ได้นะฮะแต่ว่าฝั่งโปรตอสเนี่ยถ้าสร้างแล้วมัน จำเป็นต้องเปิดช่องว่างทิ้งไว้นะฮะ ไม่สามารถที่จะ wall แบบสมบูรณ์แบบได้อย่างนี้นะ ถ้าทำอย่างนี้นี่อันตรายนะฝั่ง Protoss นะครับ unit ของคุณจะออกจากบ้านไม่ได้นะ โอเค ฝั่งสีแดงนะครับ ขยาย base สามแล้วนะฮะ ได้ฤกษ์สักทีนะครับ และตรงนี้หลังจากที่ spire สร้างเสร็จแล้วนะฮะ กด Muta มา หก ตัวนะครับ โอเค ตรงนี้ โอ้โห ฝั่งสีน้ำเงิน อือ transition ไปหาอ่า Battle Cruiser อย่างไวเลยนะฮะ มี Research อ่า Weapon Refit ด้วยนะครับ ปลดล็อก skill อะไรนะ Yamato Cannon นะครับ ของ Battle Cruiser ว่าแต่อยู่ไหนเนี่ย โอ้ อยู่นี่นะกำลังมานะ สองลำนะครับ อือหือ ยังไงครับ เอามาแล้วนะฮะ จังหวะนี้ warp มาอย่างนี้เลยนะครับ ฝั่งสีแดงก็ไม่น้อยหน้านะครับ ต้องออก Corruptor มาแก้ทางนะครับ สองตัวนะฮะ <laughs> น่าจะไม่ไหวนะครับ ดูทรงแล้ว โอ้โห ลง Spore Crawler ด้วยยังไม่ทันเลยนะฮะผมว่าไม่ทันแล้วครับ ฝั่งฝั่งสีแดงน่าจะต้องกดยอมแพ้แล้วนะฮะ จังหวะนี้ เรียบร้อยครับ สปอร์แตกนะครับ แตกหนึ่งแล้วก็แตกสองด้วยนะครับไม่กด cancel ด้วยนะฮะ โอ้โห คนงานค่อยๆตายไปทีละตัวสองตัวนะฮะ เออจังหวะนี้คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะแล้วครับ Corruptor ออกมาสามตัวผมว่าไม่น่าทันแล้วนะจังหวะนี้ อ่าตัวแรกมาแล้วนะฮะยังไงครับ Corruptor นี่มันทำโบนัส damage ให้กับ unit massive อย่าง Battle Cruiser ก็จริงนะแต่ว่า ตัวเดียวมันไม่พอนะครับมี Muta เข้ามาแจมด้วยครับเนี่ย โดนปืนใหญ่ยามาโตะเข้าไปทีเดียวก็ แหลกสลายแล้วนะฮะตรงนี้ Muta ผมว่าไม่ไหวนะ Muta Queen ก็ไม่น่าจะไหวด้วยนะ Queen เนี่ยมันยิง มันยิงเข้าน้อยนะตรงนี้เอายังไงเนี่ย Corruptor โผล่มาอีกตัวหนึ่งนะฮะ แต่อย่าลืมนะครับว่าเอาแล้วในขณะเดียวกันฝั่งสีแดงก็ส่ง Roach เข้ามาป่วนนะฮะ แต่ในบ้านสีน้ำเงินก็มี บี ซี อยู่นะฮะ Battle Cruiser นั่นแหละอ่า แล้วก็เรียบร้อยนะครับโอ้โหมีจัมป์มาเสริมอีกสองลำนะครับรวมทั้งหมดเป็นสี่นะฮะทำให้ฝั่งคุณเอริกต้อง จี จี เลยนะครับผมโอ้โห อย่างที่คาดการไว้เลยนะฮะจริงๆเดาได้ไม่ยากนะฮะเจอเจอขนาดนี้เนี่ยเป็นผมผมก็กดยอมแพ้เหมือนกันนะ สรุปนะครับคุณสเปเชียลชนะไปอีก ตาหนึ่งนะฮะสรุปก็ คะแนนชนะไปที่สองต่อศูนย์นะฮะ ยินดีด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ